งานเราต้องนำ เอ้ยงานเรา นั่นน่ะเออนั่นนั่นนั่นน่ะ มาเตี้ย เอาขอ อืม อืม มาเตี้ย
อร่อยไหมคะ ไหมฟ้าอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยมากมาก อร่อยไหมคะ อืมอร่อยละอืม อืมอร่อยมาก
อืมอืม เตี้ย
เสื้อหลุด
哎呦，要切掉了。
อ่ะไหมฟ้านั่งเก้าอี้อ่ะ เอานั่งเก้าอี้
有了，
อ่ะ
哎 呀有了，
sit down อ๋อนั่งนั่งนั่งอ่า sit down
有了，嗯嗯，哎
อ่า มานี่มานี่มานี่อ่าโอ้
嗯，
เก่งมาก อืมอืม เก่งเก่งเก่งอ่ะไหมฟ้าเก่งมากอ่า <laughs> อร่อยไหมคะไหมฟ้าอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอร่อย
ที่อร่อย ที่อร่อย
เจ๊เอมองกล้องหน่อย เจ๊เอเจ๊เอ กึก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  อ่ะไม่กินละ
อืม
อืม อืม ไล่หนูตัวยังจีลูเชียอะไรบ้างนะ ก็เทียกูอือว่าแกตาอะไรบ้างนะ จีว่าละเออว่าละ ก็เทียกูอือว่าแกตา อ่ะพอละ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายเอ้ยเก่งมากเลยบ๊ายบายตาตาตาอ่า จบไลฟ์แล้วนะไปแล้วนะ